ทีนี้ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าข้อโต้แย้งหรือข้อสงสัยนะครับ ซึ่งเวลาเราสปอนเซอร์เนี่ยผมว่าศิลปะในการตอบข้อโต้แย้งที่ดีนะครับ คือไม่ตอบตรงๆ ไม่ตอบให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเรากำลังเรากำลังคิดคนละฝั่งกับเขา หรือไม่ตอบให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเรากำลังตอบแล้วเขารู้สึกเสียหน้าหรือเขาคิดผิดนะครับ การตอบข้อโต้แย้งจริงๆที่ดีนะครับ คือเราต้องตอบให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะก็เคยคิดแบบเขา แต่เราอ่ะพอเข้ามาฟังมุมมองบางอย่างทำให้เราเปลี่ยนมุมมอง ซึ่งเรากำลังชวนให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมุมมองเหมือนเรา โดยที่ให้เขารู้สึกว่านะครับเขาได้รับมุมมอง เหมือนเราเขาได้เปลี่ยนมุมมอง ไม่ใช่เขาเนี่ยฟังเราหักล้างความคิดเขานะครับ อย่างนั้นจะไม่โอเคเลยทีเดียว นี่ก็คือศิลปะการตอบข้อโต้แย้ง ซึ่งเรามาดูทีละข้อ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 กันนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วก็คือนะครับ โดยปกติเวลาเราสปอนเซอร์นะครับ ถ้าใครก็ตามนะครับ ไม่ได้มีข้อโต้แย้ง บางทีหน้าเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย ทีนี้ข้อโต้แย้งจะรู้ได้ไงว่าเขาติดหรือไม่ติด ผมว่าเราต้องรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการนัดหมายละ หรือการถามทัศนคติแล้วว่าเขาคิดไงกับเครือข่ายบ้างนะครับ ถ้าเขาเคยบอกว่านะครับเขากลัวทำไม่ได้มากๆเลยอ่ะเพราะเขารู้จักคนน้อยแสดงว่ารู้ละคนนี้อาจจะต้องเคลียร์ข้อโต้แย้งว่าไม่รู้จะไปชวนใคร ถ้าเขารู้สึกว่าวันนี้เขายุ่งมากเลยไม่มีเวลาก็เคลียร์เรื่องไม่มีเวลา ถ้าเขาแอนตี้เครือข่ายเพราะติดว่าพวกนี้เป็นพีระมิดเป็นลูกโซ่ก็เคลียร์เรื่องนี้ หรือถ้าเขาออกตัวเลยว่าเขาพูดไม่เก่ง ก็เคลียร์เรื่องพูดไม่เก่ง หรือถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเคยทำแล้วเครือข่ายมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละก็เคลียร์เรื่องนี้เห็นไหมครับ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไม่ได้เคลียร์ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับแทบจะไม่มีใครเลยนะครับ ที่เราต้องเคลียร์ทุกเรื่อง ถ้าเกิดเราเคลียร์คนนั้นครับแสดงว่าคนนั้นคงจะเป็นมนุษย์เจ้าปัญหานะครับในเครือข่าย ซึ่งผมว่ามันมีน้อยมาก เรามาดูทีละเรื่องครับ ถ้าเขาออกตัวตอนที่เราชวนเขาว่าเขายุ่งมากเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ตามปกติไปเรื่อยๆ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ เราจะรู้ละคนที่เรากำลังคุยอาจจะติดเรื่องเวลา เราก็บอกว่านี่แหละครับ จริงๆแล้วเนี่ย พอเราฟังทุกอย่างจบปั๊บนะครับ เรามีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้ดีมากเลย แต่ติดอยู่เรื่องนึงเรารู้สึกไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ แต่เราก็เอาวะลองดูแล้วกัน ลองแบ่งเวลาไปฟังที่ประชุมดู พอเราไปที่ประชุมเสร็จปั๊บนี่แหละครับ มันทำให้เราได้ฟังเรื่องนึงทำให้เราเคลียร์เรื่องเวลาเลยก็คือเราก็เริ่มเปิดมาหน้านี้แล้วเราก็บอกว่า วันนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาเรากะว่าทำเล่นๆก็แล้วกัน แต่จริงๆแล้วนะครับ ที่ประชุมเนี่ย พูดเรื่องนึงทำให้เรามีมุมมองเรื่องเวลาที่ดีขึ้น เขาบอกว่าวันนี้นะครับคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แปดชั่วโมงทำงาน แปดชั่วโมงเรียนหนังสือ แปดชั่วโมงพักผ่อน คนจะรวยคนจะจนนะครับ ต่างกันที่แปดชั่วโมงที่สามเอาไปทำอะไร ระหว่างแปดชั่วโมงนี้จะไปใช้ในการใช้เงิน หรือแปดชั่วโมงนี้ใช้ในการหาเงิน ซึ่งแต่เดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าที่ผมบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ย ผมเอาเวลาแปดชั่วโมงนี้นะครับ ไป ใช้เงิน แต่ละวันเรามีเวลาว่างแปดชั่วโมง สามสิบวันก็สองร้อยสี่สิบชั่วโมงในหนึ่งเดือน ทำอะไรบ้าง เช่น ปาร์ตี้สังสรรค์ ช้อปปิ้ง เที่ยว กิจกรรมอื่นๆ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่เป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งบางคนบอกเราไม่ได้ทำพวกนี้เลย เราแค่กลับบ้านนอนเล่นก่อนนอนจริง ก็เป็นการใช้แปดเวลาแปดชั่วโมงนี้แหละครับ ที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ เราไม่ได้กะให้เรานี่นะครับ ไม่ต้องทำพวกนี้เลย แต่เราเพียงแค่แบ่งเวลาแปดชั่วโมงเนี้ยอาจจะแบ่งมาสักส่วนหนึ่งก่อน สองชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ เราขอเวลาเบื้องต้นนะครับ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงก่อนต่อเดือนนะครับ เอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปนะครับทำงานอื่นนะครับ เอาไปศึกษาสื่อเพิ่มเติม เอาไปนะครับ คุยกับโค้ช เอาไปเข้าประชุมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงเนี้ยเราเรียกว่าเอาเวลานี้ครับไปลงทุนนะครับ เริ่มสร้างเนื้องานสปอนเซอร์ เริ่มเรียนรู้ในสื่อ เริ่มปรึกษากับโค้ช เริ่มเข้าประชุม ทั้งหมดเนี้ยผมเรียกว่าเอาเวลาไปทำงานที่หาเงินนะครับ พอผมฟังเสร็จผมว่าเออใช่เนาะ วันนี้ผมกำลังบอกเพื่อนเลยครับว่านายเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ต้องแบ่งเวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงนี้หรอกครับ ในการที่จะมาทำเครือข่ายเต็มเวลานะครับ ไม่ต้องออกจากงานนะครับ แต่คุณเพียงแค่เริ่มแบ่งเวลาส่วนหนึ่งก่อนนะครับ จากง่ายๆก่อน เหมือนวันเนี้ยเอาซีดี Welcome ไป เราเริ่มแบ่งเวลานะครับ ขึ้นรถปุ๊บ แทนที่จะฟังเทปฟังเพลง ลองฟังสื่อ Welcome ดูก่อน กลับไปที่บ้าน ถ้ามี ดี วี ดี ลองเปิด ดี วี ดี ศึกษาเพิ่มเติมดู อาทิตย์หนึ่งขอวันหนึ่งก่อน แบ่งเวลามาลองเข้า center ดู ค่อยๆนะครับ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ แล้ววันหนึ่งคุณจะเห็นความคุ้มค่าว่าวันเนี้ยคุณจะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับ มาเริ่มศึกษาเครือข่ายก่อนนะครับ และอนาคตเนี่ย เมื่อคุณทำเครือข่ายประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถออกแบบเวลานะครับ แปด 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 จะเป็นพักผ่อน พักผ่อนทำงาน หรือพักผ่อน พักผ่อน พักผ่อน ได้หมดทุกอย่างที่คุณต้องการได้เลยทีเดียวนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือบางคนรู้สึกว่าทำเครือข่ายอ่ะ เราเข้ามาเป็นพีระมิด ทำแล้วคนข้างบนรวย เราต้องพูดอย่างนี้เขาว่าจริงๆแล้วเราอาจจะแอบเห็นด้วย แต่ถ้าเกิดสมมุติเราคิดแบบเป็นกลางๆ เราไปทำงานแน่นอนคือตำแหน่งพนักงานเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมีพนักงานทุกคนก็อาจจะถูกสั่งการโดย manager หรือหัวหน้า แน่นอน manager ก็อาจจะถูกนะครับจ้างงานโดย owner หรือเจ้าของ คำถามคือระหว่างพนักงานระดับเบื้องต้นกับ manager ใครจะได้เงินมากกว่า Employee พนักงานเบื้องต้นทำงานแล้วผมว่า manager คงได้เงินเดือนมากกว่า และแน่นอนคือ manager ที่ไหนจะมีรายได้มากกว่าเจ้าของเห็นไหมครับ ถ้าเกิดคิดแบบไม่เป็นกลางเลย พนักงานทำให้เจ้าของรวยหรือเปล่า ก็อาจจะพูดได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงผมอยากจะบอกเลยว่า งานประจำอะครับ พนักงานก็ไม่ได้ทำให้เจ้าของรวยหรอกครับ ถ้าเขาไม่จ้างงานเรา เราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ตกงาน เพราะฉะนั้นคือมองเป็นกลางๆ ผมว่าระบบงานประจำอะครับ ก็ไม่ใช่พีระมิด เจ้าของอะครับ จ้างงานเรา เราได้งานเราได้เงินเจ้าของก็ได้งานจากที่เราทำไปผมว่ามันก็วินทั้งคู่เพราะฉะนั้นเครือข่ายเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คนที่อยู่บนเขาเองก็ต้องช่วยงานคนที่มาใหม่ คนที่มาใหม่ไม่ต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์นะครับก็มีคนข้างบนคอยช่วยเหลืออยู่ผมว่าคิดแบบเนี้ยจะสบายใจมากกว่าว่าคนข้างบนนะครับก็ไม่ได้รวยขึ้นเพราะคนข้างล่างทำหรอกครับแต่ถ้าเขาไม่ชวนเราเราไม่ทำเขาชวนคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันงานประจำถ้าเราบอกว่าทำแล้วคนข้างบนรวยอย่างนั้นเราไม่ทำงานประจำดีกว่าคุณก็ไม่มีเงินหัวหน้างานหรือเจ้าของจ้างคนอื่นก็ได้คิดอย่างนี้ผมว่าแฟร์ทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจเครือข่ายนะครับว่าคนที่มาใหม่อ่ะได้เงินน้อยแต่เมื่อคุณพัฒนาตัวเองคุณก็เป็น manager คุณก็เป็นเจ้าของเช่นเดียวกันวันนี้คุณมาใหม่ในเครือข่ายวันนี้คุณยังไม่มีองค์กรคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้นำวันนึงเขาเป็นผู้นำมีองค์กรคุณก็ได้เงินเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องของพีระมิดมาก่อนมาหลังผมว่าอย่าไปซีเรียสเลยนะครับขอให้เรารู้ว่าเราทำแล้วเราได้อะไรดีกว่านะครับ ต่อไปเรื่องลูกโซ่กับเครือข่ายต่างกันยังไงบ้าง จริงๆแล้วคือคำว่าลูกโซ่นะครับไม่ใช่คำเชิงลบเลยถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะครับวันนี้ผมว่าคำว่าลูกโซ่อะ ทุกอย่างก็เป็นลูกโซ่หมดไม่ใช่เฉพาะเครือข่ายหรอกครับวันนี้สินค้าทุกชิ้นนะครับเมื่อมีการซื้อเปลี่ยนมือ ผมว่าผู้ประกอบการทุกรายได้เงินหมดจากโรงงาน มาโฆษณาโฆษณามาค้าส่งค้าส่งมาค้าปลีกขั้นตอนพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะมองว่าเป็นลูกโซ่นะครับก็คือใช่ แต่ถามว่าแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราแอนตี้เขาว่าลูกโซ่อย่างนั้นทุกคนก็คงไม่ต้องมีใครซื้อสินค้าจากค้าปลีกหมดเลยสิครับทุกคนก็ต้องไปซื้อหน้าโรงงานหมดเลยซึ่งในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเขาลูกโซ่ไม่ใช่คำเชิงลบแต่ถ้าความหมายของเขาว่าธุรกิจลูกโซ่ผิดกฎหมายหรือบางทีเรียกว่ามันนี่เกมก็คือ ธุรกิจพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่มีสินค้านะครับมันจะเป็นการชวนคนแล้วก็ได้ค่าหัวคิวมาซึ่งบอกเลยว่าอย่างนั้นเนี่ยผิดกฎหมายแต่ธุรกิจโซของเรานะครับไม่ใช่แน่นอนเราไม่ได้เงินจากการที่ชวนคนแล้วคนสมัครแต่เราจะได้เงินจากการที่เขาเนี่ยซื้อสินค้าซึ่ง ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนที่มาก่อน จะได้เปรียบคนที่มาทีหลังสามารถแซงกันได้ตัวอย่างง่ายๆพูดได้เห็นภาพนะครับวันนี้เรามาก่อน เราไม่มี balance เลยเราก็ไม่ได้ค่าบริหารทีมแต่ถ้าเกิดคนที่เราชวนมี balance หมื่นหนึ่งเขาก็ได้ค่าบริหารทีมจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากหมื่นหนึ่ง แต่ถ้าชั้นลึกลงไปได้มี balance ห้าหมื่น เขาก็ได้ค่าบริหารทีมเป็น balance ห้าหมื่น ลึกลงมาอีกมี balance แสนหนึ่งเขาก็ได้ค่าบริหารทีมจาก volume แสนหนึ่งเห็นไหมครับคนที่มาหลังสุดเลย ถ้ามีซ้ายแสนขวาแสนเขาก็ได้ balance แสนหนึ่งขึ้นมามี balance แค่ห้าหมื่นก็ได้น้อยกว่าขึ้นมามี balance หมื่นหนึ่งก็ได้น้อยกว่าตัวเราเองเราไม่มี balance เลยเห็นไหมครับเรามาก่อนแต่เราได้เงินน้อยกว่าเพราะเราสร้างทีมได้น้อยกว่าเห็นไหมครับมันก็ ถูกกฎหมายเป็นเครือข่ายที่มาก่อนมาหลังใครทำผลงานได้มากกว่าก็ได้เงินมากกว่านะครับ คนบางคนบอกพูดไม่เก่ง ผมกำลังจะอธิบายถึงทักษะทุกอย่างรวมกันหมดเลยไม่ใช่เพียงแค่การพูดแต่ อธิบายเรื่องการพูดให้เห็นภาพว่าการพูดถ้าคุยกันแบบตรงไปตรงมาคือมันคือทักษะที่เรียนรู้ได้ มันถึงมีคอร์สมีหนังสือสอนการพูด แล้ววันนี้การพูดสำคัญยังไงอะครับเปรียบเทียบไปเห็นภาพต่อให้ไม่ใช่เครือข่ายนะครับวันนี้โปรแกรมเมอร์หนึ่งคนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือเลยนะครับปี สองพันสิบสาม โปรแกรมเมอร์หนึ่งคนที่พูดได้แค่ภาษาไทยอาจจะมีเงินเดือน หมื่นห้าพัน แต่โปรแกรมเมอร์หนึ่งคนที่พูดไทยได้ญี่ปุ่นได้อาจจะมีเงินเดือน สามหมื่น ต่างกันแค่ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนแต่ถ้าทำงาน ผ่านไป สี่สิบ ปีส่วนต่างเป็น เจ็ดล้านสองแสน บาทเลยเพราะฉะนั้นผมถามว่าถ้าคุณรู้อย่างนี้ คุณไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นดีไหมครับอาจจะเรียนประมาณสามเดือนหกเดือนหรือปีนึงแต่เมื่อบั้นปลายผ่านไปนะครับสี่สิบปีรายได้ต่างกันเนี่ยเกือบสิบล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นทักษะแบบเนี้ยเราหลายๆคนเมื่อเห็นความสำคัญเลยอยากเรียนรู้ ทักษะการพูดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นทักษะที่ ซี อี โอ หรือหัวหน้างานทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องมีในการพูดจูงใจพูดให้เห็น พูดให้คนในบริษัทเนี่ยเห็นพ้องสิ่งที่เราอยากนำเสนอเพราะฉะนั้นคือ ผมว่าถ้าวันนี้คุณคิดอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ทักษะที่จำเป็นที่สุดก็คือการพูดเพราะฉะนั้นคือเมื่อคุณเข้ามาทำเครือข่าย ผมจะบอกเลยครับว่า ในธุรกิจเครือข่าย จะมีระบบที่เรียกว่า center center นี่แหละครับเป็นการสอนให้คนเนี่ยมีความมั่นใจมีทักษะในการนำเสนอหรือการพูดต่อหน้าชุมชนนี่นะครับที่รวดเร็วที่สุดแล้วเรื่องที่สำคัญคือคุณไม่ต้องไปเข้าหลักสูตรเรียนรู้นะครับเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับคุณสามารถเรียนรู้จากการพูดได้ฟรีเลยทีเดียวนะครับในธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้นคือพูดไม่เก่งก็ฝึกได้ ไม่ต่างกับการที่คุณไปฝึกว่ายน้ำฝึกหัดจักรยานหรือฝึกออกกำลังกายตีแบดเล่นบาสเล่นบอลเลยนะครับตรงนี้เป็นทักษะที่ต้องฝึกให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวครับในระบบ S ห้าห้า มีสอนหมดสามเดือนครับคุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่เลยนะครับที่คุณจะเป็นคนที่มั่นใจขึ้นแล้วก็พูดนำเสนอได้ดีขึ้นไม่เพียงแค่ธุรกิจเครือข่าย เวลาคุณไป present งานในที่ทำงานนะครับผมว่าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะครับร้องว้าวแน่นอนว่าคุณเนี่ยทำไมถึงมีทักษะการพูดที่ดูน่าสนใจแล้วก็นำเสนอได้ดีมากๆนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือ ไม่รู้จะไปชวนใครคำถามคือจริงหรือเปล่าไม่รู้จะไปชวนใครนะครับวันนี้นะครับก่อนที่คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จะชวนใครนะครับคุณต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจนี้มันดีขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คือ มีเรื่องง่ายๆเป็นคำถามที่ผมจะถามคุณนะครับประมาณ ห้าหก เรื่องเช่น วันนี้คุณบอกคุณไม่รู้จะไปชวนใครเพราะคุณไม่รู้ว่าเครือข่ายดีแต่ถ้าคุณรู้ว่าดีปั๊บ เบอร์มือถือคุณนะครับมีกี่เบอร์ผมมั่นใจเลยว่านะครับในเบอร์มือถือของแต่ละคนนะครับผมว่าน่าจะมีเกินห้าสิบเบอร์ร้อยเบอร์คุณลองเลื่อนมาดูนะครับจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z นะครับใครบ้างที่คุณรู้สึกดีๆด้วยถ้าคุณรวยถ้าคุณได้เงินแสนคุณจะชวนใครบ้างในโทรศัพท์คุณผมว่าคุณมีเพียบนะครับ โทรศัพท์เครื่องเดียวกันนั้นนะครับผมเชื่อว่าสมัยนี้นะครับโทรศัพท์เกือบทุกคนนะครับต้องสามารถถ่ายรูปได้คุณลองไปเปิดในแกลเลอรี่รูปภาพดูครับว่าคุณมีรูปที่คุณถ่ายคู่กับใครบ้างนะครับผมว่าคุณคงไม่มีเฉพาะรูปที่คุณถ่ายเดี่ยวๆหมดเลยนะครับคุณคงจะมีรูปที่ถ่ายกับเพื่อนกับน้องกับแฟนกับญาติกับเพื่อนที่ทำงาน ถ้าคุณไม่อยากกดดูกอไก่ถึงฮอนกฮูกคุณก็ไปกดดูในรูปภาพว่าคุณมีรูปใครบ้างคนกลุ่มนั้นนะครับที่คุณเพิ่งถ่ายรูปด้วยผมว่าคุณชวนได้หมดแน่นอนเลยทีเดียวนะครับลองชวนดูอย่าเพิ่งคิดแทนใครก่อนหรือ อีกคำถามหนึ่งถ้าวันนี้คุณบังเอิญได้ตั๋วรายวันของ บี ที เอส มาฟรีๆเลยนะครับแล้วคุณก็นั่งจากสยามไปลงที่ หมอชิดนะครับหรือถ้าเกิดคนต่างจังหวัดไม่เคยขึ้นนะครับก็จินตนาการว่าคุณได้ตั๋วรถมาฟรีๆนะครับ แล้วคุณกำลังจะ ไม่ใช้ตั๋วนี้ละ คำถามคือคุณจะเอาตั๋วเนี้ยไปให้ใครดีนะครับผมว่าบางทีคุณก็จะให้คนที่สถานีรถไฟนี้แหละครับที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นหน้าแล้วคุณถูกชะตาด้วยนะครับ เช่นเดียวกันธุรกิจเครือข่ายบางครั้งเนี่ย มันยังสามารถชวนคนแปลกหน้าได้ซ้ำได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังเพิ่งเริ่มนะครับก็อาจจะยังไม่แนะนำก่อนนะครับแต่ตรงนี้ผมพูดได้เห็นภาพว่าถ้าโอกาสมันดีพอเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้ดีเราจะให้คนแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราเห็นหน้าถูกชะตาด้วยนะครับหรือถ้าวันนี้คุณมีเงิน ห้าหมื่น บาทฟรีๆเลยนะครับเงื่อนไขคือคุณต้องเอาเงิน ห้าหมื่น นี่แหละครับไปให้เพื่อนคนละหมื่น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 สี่คนหมื่นหนึ่งนั้นคุณจะได้รับด้วยนะครับคำถามคือคุณจะให้เงินใครดีหมื่นหนึ่งสี่คนเพื่อที่คุณจะได้รับเงินหมื่นบาทฟรีๆด้วยผมว่าคุณคงจะถามว่ามากกว่าสี่คนได้ไหมแน่นอนเลยทีเดียวเครือข่ายเหมือนกันครับมันคือเอาโอกาสดีๆไปให้เพื่อนนะครับ หรือวันนี้ถ้าเกิดคุณได้ไปเที่ยวฟรีนะครับ โซกำลังจะชวนไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรีถ้าวันนี้คำถามคือโซให้คุณเนี่ยชวนเพื่อนอีกแก๊งของอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นแก๊งของคุณเนี่ยอีกสี่คนรวมคุณด้วยเป็นห้าคนอีกสี่คนคุณจะชวนใครบ้างผมเชื่อว่าคุณอาจจะคิดในใจว่ามีมากกว่าสี่คนซะอีกนะครับหรือวันนี้ถ้าคุณเล่น Twitter เล่น Facebook คุณจะคุยกับใครบ้างผมว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้แหละครับ จะเป็นไอเดียมากพอนะครับ ที่ให้คุณอยากจะชวนเพื่อนเปิด Facebook ดูก็ได้นะครับอะไรก็ตามนะครับที่เป็นช่องทางนะครับใน ไลน์ ใน WhatsApp นะครับใน Facebook ผมว่าคุณมีสังคมนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับขอเพียงแค่สองอย่างคือคุณรู้สึกว่าธุรกิจนี้ดีนะครับคุณจะอยากชวนเขาเพราะฉะนั้นคุณต้องลองศึกษาข้อมูลแล้วลองใช้สินค้าดูก่อนว่ามันดีจริงไหมเรื่องที่สองคือคุณอย่าคิดแทนใครว่าเขาไม่เอาหรอกคนนี้นะครับเพราะเขาพูดไม่เก่งเพราะเขานะครับยุ่งเพราะเขานู่นเพราะเขานี่นะครับอย่าไปคิดแทนใครชวนได้ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือคนที่อาจจะเคย ฟังเครือข่ายมาแล้วแล้วบอกว่า มันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละเครือข่ายเดี๋ยวก็บอกนะครับว่ามันมีความเหมือนแต่มันก็มีความแตกต่างแล้วแน่นอนคือถึงแม้จะเป็นเครือข่ายบริษัทเดียวกันถ้าแค่ต่างกลุ่มต่างระบบก็ต่างกันแล้วนะครับพูดได้เห็นภาพนะครับ ไม่รู้พวกเราเคยเล่นธุรกิจโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ชื่อว่าไฮไฟหรือเปล่าผมว่ามันโด่งดังมากนะครับเมื่อสักประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับไฮไฟทำอะไรได้บ้างนะครับผมว่าก็คล้ายๆกับ Facebook นะครับไฮไฟนะครับโพสต์รูปได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับสร้างอัลบั้มภาพได้ส่งข้อความได้ ซึ่งปัจจุบัน Facebook ก็โพสต์รูปได้คอมเมนต์ได้คุยกันได้สร้างข้อความได้สร้างภาพได้ส่งภาพได้นะครับ คำถามคือแล้วไฮไฟกับ Facebook ต่างกันยังไงบ้าง มันต่างกันที่นะครับ รายละเอียดต่างกันที่ความทันสมัยต่างกันที่รูปลักษณ์ต่างกันที่การนำเสนอนะครับปัจจุบันนี้พอมันมี Facebook ถือกำเนิดขึ้นมานะครับคนหลายๆคนที่เคยเล่นไฮไฟนะครับก็แทบจะไม่มีใครเล่นละนะครับก็เปลี่ยนมาเล่น Facebook กันหมดเพราะ Facebook เป็นโปรแกรมที่คล้ายๆ ไฮไฟเป็นเว็บที่คล้ายๆไฮไฟแต่ลูกเล่นนะครับทันสมัยแล้วก็สะดวกกว่าเช่นเดียวกันครับวันนี้เครือข่ายมีหลายยุคมากตั้งแต่ยุคแรกที่เป็นขายตรงนะครับต้องตื้อง้อขอขายจนมาถึงยุคที่เป็นแบบเครือข่ายแต่เครือข่ายก็มีหลายๆธุรกิจซึ่งปัจจุบันนะครับเราเรียกตัวเองว่าธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคที่มีระบบในการจัดการนะครับดีเยี่ยมเปรียบเสมือนนะครับการเปลี่ยนจากยุคไฮไฟเป็นยุค Facebook นะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้ทันสมัยมากๆนะครับอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเครือข่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเหมือนที่ไฮไฟไม่เหมือนกับ Facebook ในปัจจุบันนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับคือเป็นข้อสงสัยหรือข้อติดอยู่ในใจหรือข้อโต้แย้งที่เพื่อนๆใหม่เนี่ยพบบ่อยนะครับไม่มีเวลาพีระมิดลูกโซ่พูดไม่เก่งไม่ได้ชวนใครหรือเครือข่ายทำมาเยอะแล้วเหมือนเหมือนกันหมด ซึ่งเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆฟังมุมมองในคลิปนี้แล้วนะครับเลือกพูด แต่ละมุมมองนะครับเชื่อว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับเป็นแง่มุมเชิงบวกแล้วก็ไม่ทัชชิ่งไม่ทำให้ใครเสียความรู้สึกแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับนี่คือเรื่องของข้อโต้แย้งหน้านี้นะครับเห็นไหมครับรูปเล่มรูปแบบนะครับสวยงามอธิบายง่ายด้วยนะครับตรงนี้